ฟังกระแสเหล่านี้มานะครับ ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า มีอะไรที่ทำแล้วไม่คิดถึงประชาชนบ้าง สิ่งที่ผมเสียใจก็คือผมเห็นประชาชนเสียชีวิต นะครับ แล้วผมต้องขออภัยขอโทษด้วยที่ทำให้ ไม่ดีพอที่ทำให้เขาเหล่านั้นต้องเสียชีวิต ขอโทษจริงๆ
แผนการจัดหาวัคซีนจากนี้จะเป็นยังไงจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคนก็ถามหา
วัคซีนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยตอนนี้ มีทุก ตระกูลเลยนะครับ ถ้าตระกูล เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเนี่ยก็มีไฟเซอร์และโมเดอร์นาได้รับการขึ้นทะเบียน จากสำนักงานคณะกรรมการ อาหารและยา อย. เรียบร้อยนะครับ วัคซีนที่เป็นเชื้อตายนะครับ ก็มีซีโนแวค ซีโนฟาร์ม นะครับ วัคซีนที่เป็น viral vector ก็คือ ของ แอสตราเซเนกา นะครับ วัคซีน ที่ เป็น อีกตัวหนึ่งก็คือเข็มเดียวนะครับ ก็คือ Johnson and Johnson ประเทศไทยได้ ได้ ทำการนำเข้าวัคซีนเหล่านี้เนี่ย เข้ามาครบทุกแบรนด์ ล่าสุดเนี่ย ได้มีจดหมายจาก Johnson and Johnson มาถึงเราว่าขอหยุด เขาใช้คำว่า pause เหมือนเหมือน pause tape อะ P A U S E pause เนี่ยนะครับ ขอหยุดการเจรจาไว้ในช่วงนี้ก่อน เพราะเขา มีปัญหาภายในของเขา มันไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไทย เราพร้อมที่จะ ซื้อนะครับ เราพร้อมที่จะ อนุมัติให้มีงบประมาณมาจัดซื้อในส่วนนี้ ซึ่งก็ขอให้ความมั่นใจว่า สำหรับวัคซีนทั้งหลาย นะครับ ที่จะ ใช้ไปจนถึงสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ย เรากำลังจะเจรจา กับผู้ผลิตวัคซีน อีกหลายๆราย เพราะว่ายิ่งมีทางเลือกมากสำหรับเรา เราก็น่าจะได้ เงื่อนไขต่างๆที่ดีขึ้นสำหรับปีนี้ก็ทยอยส่งมาในทุกๆเดือน ไม่เคยมี การล่าช้า ไม่เคยมีการขาดอย่างที่เป็น ข่าว fake news นะครับ ถามว่าสัญญาวัคซีนแฟร์ไหม ไม่แฟร์หรอกครับ เพราะว่า มันเป็นสินค้าที่ทั่วโลกต้องการ หาให้ได้ให้ได้มากที่สุด แพงเท่าไหร่ก็ยอม เพราะฉะนั้นก็เป็นตลาดเนี่ยมันยังเป็นของผู้ขาย
อย่างล่าสุดกรณีการกระจายไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคมาอย่างเงี้ยค่ะไปตามจังหวัดต่างๆก็เริ่มมี เสียงสะท้อนกลับมาว่า ทำไมส่งมาให้ได้จำนวนเท่านี้ซึ่งมันน้อยกว่าการแจ้งความจำนงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหลายๆจังหวัด
เราควรจะเปลี่ยน คนที่ชอบถามว่าทำไมอะไรเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเปลี่ยนความสงสัยเป็นความยินดีมากกว่าถ้าเราคิดแบบนี้ คนทำงานก็จะมี ขวัญกำลังใจ นะครับคนที่ ถามได้ทุกเรื่องมีปัญหาได้ทุกเรื่องเนี่ย ต้องดูว่าเขามีเจตนาอะไร ผมเดินไป สถานีกลางบางซื่อนะครับคุณ พี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายได้รับวัคซีนเนี่ย ต่างมีความดีใจ แต่ว่าคนที่มีปัญหาก็มีจำนวนน้อยครับซึ่งเรา เราก็คงต้อง ต้อง อย่าไปถือสานะครับเพราะว่าเราทำงานใหญ่คนที่ชื่นชมเรามีมากกว่าคนที่ เอ่อคอยจะจ้องจับผิดแล้วก็คอยหาเรื่อง
แปลว่ายอดยอดที่เราให้ไปจริงๆมันต้องเป็นไปตามที่เขาแจ้งความจำนงอย่างนั้นด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ครับ เรามีคณะกรรมการ ไม่รู้กี่คณะ ไม่ใช่ การเมือง แต่เป็นแพทย์ เป็นผู้ที่ปฏิบัติงาน เป็นนักวิชาการ ทุก การตัดสินใจ ทุกดุลพินิจที่ เขาได้ จัดสรร นะครับวัคซีนลงไปในพื้นที่ต่างๆมี ข้อมูลทางวิชาการรองรับหมด ซึ่งตรงนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ไม่สามารถเข้าไปก้าวก่าย หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยว
อย่างเรื่องวัคซีนเองคนก็ยังตั้งข้อสังเกตว่าทำไมโรงพยาบาลเอกชน ขอดิวเองไม่ได้ล่ะอะไรเงี้ยเพราะเพื่อความเป็นทางเลือกให้ให้ชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ผมขอยืนยันนะครับว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย สามารถดีลเองได้ครับแต่คนขายเขาไม่ขายครับ คนขายวัคซีนเขาบอกว่าเขาจะต้องดีลกับ หน่วยงานที่เป็นรัฐบาลเท่านั้น นะครับ เพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนอยู่ในสภาวะการฉุกเฉิน นะครับ ตรงนี้ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็ยังอุตส่าห์หา วิธีวิถีทางที่จะทำให้ โรงพยาบาลเอกชนสามารถจัดหาวัคซีนได้ก็ได้ตั้งทีม จัดหาวัคซีนทางเลือก ขึ้นมา ซึ่งก็มีวัคซีนอย่างเช่นโมเดอร์นา โมเดอร์นาก็บอกไม่ขายให้กับองค์กรไม่เป็นที่ไม่เป็นรัฐบาลก็ไปเอาองค์การเภสัช ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม ในการ รับซื้อวัคซีนจาก ผู้ผลิตคือโมเดอร์นา นะครับ มาขายต่ออย่างภาคเอกชน ที่เป็นโรงพยาบาลภาคเอกชน นะครับ และยังมีสภากาชาดไทยที่ซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมนี้ด้วย
ขอไปที่กระแสของชิโนแวคอะค่ะคือหลายคนเนี่ย ก็มีดราม่าเรื่องของประสิทธิภาพของชิโนแวคแต่ว่า ก็ยังมองกันว่าทำไมรัฐก็ยังคงที่จะจัดหายี่ห้อนี้เข้ามาอีก เนี่ยค่ะ
แล้วคนมีปัญหากับซิโนฟาร์มไหมฮะ
ไม่มีส่วนใหญ่ไม่มี
มันเป็นวัคซีนที่ทำมาจาก พื้นฐานเดียวกันไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามก่อนว่า ทำไมมีปัญหาซิโนแวคแล้วไม่มีปัญหาซิโนฟาร์ม แต่สำหรับ ผู้ที่ใช้ วัคซีนซิโนแวคมาโดยตลอด ก็ต้องเรียนนะครับว่า วัคซีนซิโนแวคคือวัคซีน เข็มแรกที่ประชาชนคนไทยได้รับ ถ้าในช่วงต้นปีไม่มีซิโนแวคเข้ามาเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ หลายคน ก็อาจจะต้อง ติดเชื้อแล้วก็มีอาการที่มากขึ้นหรืออาจจะ เสียชีวิตได้ ทุกวันนี้ ได้มี การ ศึกษาวิจัย โดย แพทย์ที่เป็นนักวิชาการ ท่านก็พูดชัดเจนว่า ถ้าฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรก แล้วต่อด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สอง จะเกิดประโยชน์มหาศาลกับ ประเทศและประชาชน ภูมิต้านทานของมนุษย์นะครับที่ได้รับ สูตรนี้ไปก็จะเพิ่มขึ้นไม่แพ้กับการรับแอสตราเซเนกาสองเข็มหรือไม่แพ้กับการรับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่ห้ออื่นๆสำหรับปีนี้พอปีหน้าก็อาจจะเป็นเรื่องของ booster dose อาจจะมีวัคซีน แพลตฟอร์มอื่นๆตระกูลอื่นๆเข้ามา